มีทรงมีทรง ทำทรงทำทรง กูก็ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูไปดูมา บรรยากาศอย่างเงี้ยไปถึงทะเลก็บรรยากาศอย่างเงี้ย แสง <laughs> แดดไม่มี หนาวแน่ๆลมพัด
พี่แอมเขาไปไปอยู่สองสามวันแล้วเหรอ
พี่แอมเขาไปเที่ยววันนี้ก่อน
ฮะ
ไปกางเต็นท์กับพี่นันวันนี้ เอ้ยเมื่อวาน แล้วก็ไปเจอกัน
ไปก่อนแล้ว
วันนี้ใช่ใช่ไปเที่ยวกันก่อนหนึ่งวัน
พี่แอมก็ยังทำงานหลักสี่
พี่แอมอยู่หลักสี่
แล้วพี่ดันพักอยู่แถวไหนอะบ้าน
ใครนะ พี่นัน
อยู่ตรงที่เดิมป่ะที่ไปตัดตัดต้นไม้ให้แก
ไม่แน่ใจว่ะแกน่าจะอยู่สวน แกน่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะอยู่ในเมืองแล้วน่าจะออกอยู่ข้างนอกแล้วอยู่สวนอะไรเงี้ย
อ๋อวันที่เราไปตัดอะบ้านพี่แอมนี่หว่า
ใช่
ใช่ไหม วันที่บ้านพี่นันพี่นันผมยังไม่เคยไป
พี่นัน พี่ยังไม่เคยไป
แต่ว่าพี่ยศเนี่ยผมเคยไปนะ
ไปซ่อมใช่ไหม บ้านพี่ยศอยู่เสรีไทยป่ะ
ใช่ประมาณนั้นอะในซอย บ้านพี่ยศบ้านพี่ พี่เสม พี่ปุ้ย เอ้ย แล้วก็พอสอดำนี่น่าจะเป็น ไปบ้าน บ้านเพื่อนหรือบ้านอะไรเนี่ย ที่หัวหิน
เหี้ย ทำไมในกล้องกูมีเหนียงด้วยวะ
พี่ต้องยอมรับตัวเองนะว่าตัวเองอ้วนนะอันนี้ข้อแรกก่อน
สัตว์ มุมนี้ไม่โอเคมีเหนียงโผล่มาด้วย
เก่งเลยไอ้เหี้ยมองกล้อง ว่าเราไปดูคลิปไม่ทำทรงอย่างวะ เนี่ย
เฮ้ยเงี้ย
เฮ้ยคลิปลุกนิดนึง
คลิปลุก
คือรูปไหนที่ไม่ผ่านมันก็คือไม่เอาลง
ลบไอ้สัตว์ไม่เอาลงไม่เอาลงมันต้องคัดไว้ก่อน
ต้องเอารูปตัวเองแบบ รอต้องแบบ ต้องแบบเนี้ยบต้องแบบ
อ่ะ
หันกล้องหันหันกล้องกับหน้าต้องไปด้วยกันด้วย
เออ อ้าว ตายแล้วเราต้องเออเราก่อนที่เราจะถ่ายคนอื่นดีเราต้องถ่ายตัวเองออกมาก่อน
โอ้ย
ลืมเตือนให้ชิบหายซื้อเค้ก
พี่พี่แอมรู้ใช่ไหม
ซื้อเค้ก รู้แล้วบอกแล้ว แอมบอกได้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  พี่นันปีนี้ห้าเก้าแล้วแซยิกพี่พี่แอมบอกแกแซยิกแซยิกนี่เท่าไหร่วะหกสิบเหรอ แสดงว่าพี่นันเออแซยิกหกสิบแสดงว่า
คืออะไรวะ
แสดงว่าพี่แอมอายุมากกว่าพี่นันปี
อ้าวพี่แอมเยอะกว่าวะ
อืมก็แซยิกหกสิบอ่ะ
ใคร
พี่แอม พี่แอมบอกพี่แอมบอกแกแซยิกแล้ว
พี่แอม ใจยี่คืออะไร
อายุถึงหกสิบของจีนมั้งไม่น่าใช่ เขาจะเรียกแซยิก
หก หกสิบแล้วเหรอพี่แอมอ่ะ
ใช่
ใช่เหรอ
เองลอง search มือถือที่แซยิกเท่าไหร่วะ แซยิกต้องหกสิบ
พี่นันพี่นันเท่าไหร่สี่สิบ
ห้าเก้า ก็ปีเนี้ยที่ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราจะ
ห้าเก้าหรือสี่เก้า
ห้าเก้า สี่เก้าเฮียสี่เก้าเขาก็ไม่ออกหรอกอายุงานทำงานเขาหกสิบ คือสำหรับข้าราชการเนี่ยอายุงานทำงานได้หกสิบหกสิบปีห้าสิบกว่าปีอะไรเงี้ยถึงจะออก
เอ๊ะ
ฮะ พี่แอมพี่นันเออ
ใช่เหรอวะ
นี่คนห้าสิบหกสิบแล้วเนี่ย
แบบ อุ้ย เป็นพี่สาวแม่ผมอีกนะ แม่ผมยังไม่หกสิบเลย เฮ้ยพี่นัน หกสิบแล้วเหรอจะหกสิบแล้วเหรอ
พี่นันห้าเก้าปีนี้
พ่อผมประมาณ น่าจะห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบกว่าเองมั้ง เกือบหกสิบแล้วพ่อกับแม่ผมอ่ะ เอ๊ะเห็นผมรู้สึกว่าไม่ไม่ถึงอายุทำไมไม่ถึงหกสิบนะสำหรับผมนะ พี่
หืม
สำหรับผมคืออายุไม่ถึงหกสิบนะ
ค่ะ
พี่นันกับพี่แอมอ่ะ
ใช่ แต่ตัวเลขกันไปแล้วไง
เฮ้ย
เครียดเป็นธรรมดาเดี๋ยวนี้
ถ้าแถวบ้านผมนี่ปัดหน้าไปแล้วนะ อย่างเช่นพ่อกับแม่ผมนี่ไปแล้วอ่ะหน้า
เป็นธรรมดาก็มันดูแลพี่นันพี่แอมเขาก็เป็นคนออกกำลังกาย
ผมรู้ว่าพี่อนันต์นะมาสัก
ห้าสิบกว่าห้าสิบเก้าแล้ว
สัก สำหรับผมนะประมาณสัก
อืม
สี่สิบห้า
อ๋อโอ้โหก็ตอน
พี่แอมประมาณสามสิบเอ้ยสี่สิบพี่แอมประมาณสี่สิบ
สี่ห้าเก้าหกสิบแล้ว
สำหรับผมคือพี่พี่แอมประมาณสี่สิบ พี่นันประมาณสักสี่สิบห้า
พี่แอมเขายื่นยื่น early พร้อมกับพี่นัน แต่เขาได้คนเดียว จริงเขาจะออกด้วยกัน
อ้าวพี่แอมก็เกินแล้วดิทำไมอยู่ต่อได้อะเขายืดอายุเวลาราชการเหรอ
ก็ยังไม่เกิน คือเขาจะออกตอนนั้นตอนตอนนั้นห้าสิบ ออกพร้อมพี่นันตอนนั้นก็น่าจะประมาณห้าสิบเอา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  ทั้งซ้ายทั้งขวาอะไรเวน อะไรของพวกนี้ ตรง
จะแสนสำคัญเปิดเลยดีกว่าไหม เปิดได้ไหมบลูทูธเนี่ย
ได้เปิดได้กดบลูทูธเองก็เคยเกาะแล้ว
นี่เหรอ ห้าสิบเนี่ยเหรอ บี ที นี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวต้องเปิดบลูทูธตัวนี้ก่อนใช่ปะ อ่ะได้แล้ว
อืม
เป็นไง โอ้โหคิดถึงมัน
สองสองคนที่เล่นนั่นเพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อนหนึ่งมาเล่นกลองหนึ่งก็ดีต้า
ยังคุยกันอยู่ไหม
ไม่ได้ช่วยแล้ว
เหรอ พี่อาร์มอ้าวพี่อาร์ม
พี่อาม โอ้กินแม่งไม่อย่างนั้นแหละกินมือกีตาร์ไอ้เหี้ย
เอาเหรอไอ้นั่นก็รอเหรอ
อ๋อเพื่อนผมสองคน อามเต๋า ไม่ติดต่อแล้วต่างคนก็แยกย้ายเติบโตกันไป เพื่อนสนิทผมอะไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนอนุบาล
อืม
สนิทสุดคือเพื่อนอนุบาล ถ้าแบบมาอยู่แถวนี้ก็สนิทอยู่ต่างคนต่างไม่ได้ ไม่รู้จะโทรหาเรื่องอะไร อย่างว่าเนาะต่างคนต่างก็เติบโตไป แยกย้าย
หิวข้าวเหมือนกันนะ อย่า อย่า
คิดถึงตอนนั่นเลย
สมัยรุ่งเรืองเหรอ
สมัยรุ่งเรืองปวชก็ไม่ได้ฮอตฮิตนะ ในในกาลาเลย
อืมวชนี่พอกหน้าใช่ไหม
โอ้
ช่วงนั้นดูแล
ปวชนี่แบบ
ดูแลผิวพรรณ
ผมไม่ปวชพูดถึงปวชกับปวสมันเหมือนกัน
อ่าอ๋อ
ปวช ผมนี่โอ้โห ยาวแบบ ก๊อปไหมอ่ะ
อ่าสมัยนั้นต้องลากไซ
ผมจำได้เลยว่าตอนที่เลือกเรียนระหว่าง สายอาชีพปวช กับม สี่
ยีนยีนสมัยนั้นใส่ต้องหลุดตูดใช่ไหมยีนหลุดตูด
ไม่ไม่หลุด ไม่หลุดแต่งตัวเรียบร้อย
แต่โชว์บ็อกเซอร์ป่ะโชว์บ็อกเซอร์
ผมเป็นตัวแต่งตัวเรียบร้อยไม่ไม่ยุคนั้นไม่ไม่โชว์แล้ว
แต่งตัวเรียบร้อย
แต่ไว้ผมยาว แล้วก็แบบสะบัดอย่างเงี้ย เนี่ยสมัยก่อนเป็นอย่างงี้ได้ผมอะเหมือนสังกะตังอะ อย่างเงี้ย เงี้ยเงี้ย อย่างเงี้ยนะผม
เข้าใจเข้าใจ
เดินไปปุ๊บแล้วก็
สะบัดผมทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็รู้สึกว่าเท่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แต่ นี่ก็เท่นะ ไปเลยละ <laughs> ผมจำได้เลย แถวบ้านแซวผมผมไปเตะบอลเป็นอบอลออนบอลอบต แล้วก็ให้ผมลงผมน่ะไม่เตะผมว่าผมไม่เตะผมไม่เอา เนี่ยผมไม่กล้าคุยแล้ว
ไอ้เหี้ยทำทรงอีกแล้วเอา เอาเอาเอา
ก็ใช้ได้เนี่ย ไม่ดิมันมีอะไรจับจ้องแล้วไม่กล้าพูดเลย
โอ้ เป็นไรเป็นไรหัวเป็นไรหวีเอาเอาเอายิ้มเอาเจอกล้องเจอกระจกไม่ได้ไอเวนมองจังเลย เอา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  อะไรของมึง
เขาถูกเลนแล้วพี่โจ เขาอยู่ถูกเลนเขาแล้วเนี่ย ก็ไปเตะแล้วก็เสยอย่างเงี้ยบึ๊บอย่างเงี้ยสะบัด เงี้ยสะบัดแล้วว่า
เวลาเหงื่อออกใช่ไหม
เอาอ้ามเสยเสยอ้าม
เหงื่อออก
เอ้ยลูกหลานเสยลูกหลานเสยเสยลูกหลานเสย เวลาเตะออกก็เอาเลยเสยลูกหลานลูกหลานเสยเลยเลยลูกหลาน
ใช่เหรอวะ
ใช่ทำไมเตะบอลเลย แล้วกูก็เสยแล้วก็ไม่รู้ว่า เออ สีนี้ก็สวย
เฮียทำไมหน้ากูใหญ่จังวะ
ต้องยอมรับว่าตัวเองอ้วนด้วยพี่ข้อแรก
ต้องแวะเติมแก๊สก่อนขึ้นทางด่วนนะเนี่ยมองกันเข้าไปไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์นั่นนี่ไม่ต้องทำไอ้เหี้ยแล้วมองกันอยู่อย่างเงี้ย เปิดเพลงที่แล้ว เอาทรงยิบหายเลย
เชี่ย เกินไปแล้วไอ้อามันก็หน้าตาดีเกินไป ยอตัวเองไว้ก่อน ว้าว ปั๊มใหญ่วะ
เป็นเอาเลทอ่ะมีตีน้อยด้วยพี่เคยมากินแล้ว
ใหญ่จัดเลย
ใหญ่มาก มีเกือบครบอ่ะ
ถ้ามีสตาร์บัคก็คือสุดๆแล้ว ผมลืมอยากไปเห็นปั๊มที่มินบุรีปะ ปั๊มใหม่อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าปั๊มอยู่นะ
ใหญ่ไหม
เดี๋ยวแวะโอ้ใช้ได้ ยังไม่เคยเข้าใช่ไหม
โรงพยาบาลใหม่นี่ อินทรารัตน์เนี่ย ก่อนจะเป็นป่าขี้อยู่เลยแถวเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ พัฒนาขึ้นเยอะแล้ว
อายุเข้าจริง ไปทะเลแต่ไม่มีแดด
มาหน้าฝนไง
อืม
หน้าฝนเนี่ยมันไม่ควร หาเที่ยวเที่ยวเที่ยวจะยากหน่อยไม่เหมือนหน้าหนาว หน้าฝนเนี่ยกินยาก
จริงจริงมันควรจะเข้า
กินเอาดอก็ไม่ได้เลยยากด้วย
บรรยากาศอย่างนี้แม่งน่าเข้าป่านะจริง
หืม
บรรยากาศอย่างเงี้ยแม่งน่าไปนอนป่า ไม่เป็นไร
นอนยากนะหนาวพี่เอ้ยหน้าหน้าฝนอะ ฝนตกเข้าป่าก็ยาก ฝนตกฝนตกเนี่ย นอนอยู่ห้องหน้าเนี้ยเชื่อผมดิ เหมาะกับการนอนอยู่ห้อง
เราได้เข้าไปอยู่ไหม
ไม่ผมผ่านขับรถผ่าน
มันอยู่แถวไหนวะ
ติดถนนอยู่แถวทหารเกียรติกายทหาร
เกียรติกาย
แหล่งทหารเลยตรงนั้นอะ
อ๋อก็สร้างทหารอยู่เงี้ยเหรอ
แหล่งเหมือนรอรอสิบอะ เอางี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าอะ โอ้โหแล้วพี่เห็นนะ มันเหมือนกับ อธิบายไม่ถูกว่ามันเหมือนเป็น
มันมันมันทำประโยชน์อะไรได้บ้างที่เนี่ยมันทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
ก็อยู่รัฐมันเป็นที่รัฐสภาประชุมรัฐสภาของนี่แหละ
เออเออ มันประชุมแบบศาลาหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอ
ของสภานี่แหละ
มันต้องสร้าง
พี่คิดดูวัดอยู่ข้างบนอ่ะ ใหญ่ขนาดไหนอ่ะเขาสร้างวัดอยู่ข้างบนอ่ะเป็นวัดเป็นเหมือนวัดอ่ะ สีทองทอง
อืมทำไมวัดทั่วไปนี่เข้าไม่ได้หรือยังไง
ถ้าพี่ไปยืน ถ้าพี่ไปยืนอยู่ตรงหน้ารัฐสภา แล้วพี่เงยหน้าขึ้นบนอ่ะ จนสุดคออ่ะยังไม่สุดปลายรัฐสภาเลยมันสูงขนาดไหนอ่ะใหญ่ขนาดไหนอ่ะ ใหญ่ที่ตกใจอ่ะรัฐสภาเฮีย
มันมีข้าวเหนียวสองที่ในปั๊มใหม่ มันเป็นข้าวแบบหมูเป็นหมูหวาน
ปั๊มใหม่ไปไหนปั๊มใหม่ปั๊มใหม่
กับไอ้จิฟฟี่มันจะมี
ปั๊มใหม่ปั๊มใหม่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตลาดนี้ก็ไม่ได้มานี่
ไม่ได้มาแล้วตั้งแต่โควิด
ร้านนี้มายัง เป็นยังตรงเนี้ย
ก็ยังขายอยู่แต่พี่ไม่ค่อยได้มาแล้ว
ศูนย์อาหารเนี่ย
กะเพรานะ
วิยูนิโคตรงนี้เจ๊งยัง
ยังเขาเพิ่งเปิด
ยังไม่เจ๊งนะ อ๋อทำตรงนี้ใหม่เหรอ ทำจะทำ รถไฟแน่นอนเลยใช่ไหม
ใช่
โลตัสตรงนี้มันมีก็เจริญใหญ่เลยนะ เป็นอำเภอที่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอำเภอปะ เขตปะ เขต กรุงเทพเรียกว่าเขต เขตมินบุรี นี่แหละพนักงานผมก็มาจากนี่แหละ คนอิสลามไปไปทำงานที่นู่นอ่ะ
อืม ไกลเหมือนกันนะ
ทุกวันอ่ะ ทุกวันทุกวันอ่ะ
โอ้ไกลไกล ผู้ชายเหรอ
ใช่บัง อิสลาม
บางคนเขาก็อันนี้ถือว่าโอเคนะแต่บางคน บางคนเขามันไกลบ้านไงเขาไม่คุ้มอะไรเงี้ย
อืม กันนะผมทำที่ทำงานอยู่ข้างล่างตึก
ใจเย็นนะใจเย็นนะไอ้สัส
ผมพักอยู่ข้างบนยังคิดว่าไกลเลย <laughs> ที่เกียจเดินลงมา
โอ้โหชิบหาย นี่ปั๊มใหม่
อ๋อ โอ้ใช้ได้ใช้ได้
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีครับ พี่
โอ้ท่านผมไม่ได้นะผมแซงหน้าไปเลย มีเอสด้วยเหรอ
โอ้โหจอดซ้ายเวน เติมน้ำมัน มันมีหมูนี่ หมูหมูหนังเทพอะไรเนี่ย
อูซับเวย์ด้วยเหรอ
ได้
อยากลองว่ะพี่โยเข้าไปเลย พี่โย
ได้ได้ได้
มาเข้าซับเวย์เลย
นี่ไงก็จอดอยู่นี่
อยากลองซับเวย์ว่ะ
อ่ะไป
ไอ้เหี้ยในชีวิต
ไม่เคยกินเหรอ น่าจะมีสองแถมหนึ่งอะไรอยู่มั้งวะ
อืมเอางั้นเลยคือไม่ต้องไม่ไม่ต้องคุยอะไรแล้ว
เป็นไงสับเวชีวิต
ไม่เรื่อง
ดูหน้าตามันไม่ได้กินเหมือนอร่อยเหมือนที่ปกติมันจะกินอร่อย
มัน มันคือรวมผักเว้ย คือไม่ กูเคยกินแล้ว
แต่ก็ได้อยู่
มันคือรวมผักแล้วมันก็จะมี ของดอง ถ้าเองจะหวังเองหวังว่าจะได้กินเนื้อเยอะๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะไป
อันนี้จะเน้นผักขนมปังนั่นคือสับเวย์
เหมือนขายเหมือนเหมือนขายผักอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็อยู่ตรงท่าเรือเพ
ถ้าเอง